กาฬโรค หนึ่งในโรคระบาดที่ร้ายแรงที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ เป็นโรคที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากที่สุด ชนิดที่ว่าไม่มีโรคใดเทียบได้ สาเหตุนั้นเกิดจากแบคทีเรียที่มีชื่อว่า เยอร์ซิเนีย เปสติส โดยที่มีสัตว์ฟันแทะและหมัดเป็นพาหะนำโรค รวมถึงสามารถแพร่ผ่านการสัมผัสโดยตรง หรือสัมผัสอาหารหรือวัตถุที่ปนเปื้อน ในอดีตมีการระบาดครั้งใหญ่ด้วยกันสามครั้ง ช่วงที่หนึ่ง ระบาดในช่วงยุคกลางตอนต้น สมัยจักรวรรดิโรมันตะวันออก ระหว่าง คศ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง ห้าร้อยสี่สิบสอง มีชื่อเรียกว่ากาฬโรคแห่งจัสติเนียน มีการระบาดเข้ากรุงคอนสแตนติโนเปิลผ่านทางธัญพืชจากอียิปต์ ซึ่งช่วงการระบาดถึงขีดสุดมีผู้เสียชีวิตสูงสุดถึงวันละ หนึ่งหมื่น คน ช่วงที่สอง กาฬโรคครั้งใหญ่เริ่มต้นจากทางตอนใต้ของประเทศอินเดียและประเทศจีน ระบาดไปตลอดเส้นทางสายไหม กระจายไปทั่วเอเชีย ยุโรป และแอฟริกา ในยุโรปเกิดขึ้นในปลายศตวรรษที่ สิบสาม สันนิษฐานว่าพ่อค้าชาวจีนเป็นผู้นำเชื้อเข้าสู่ยุโรป ทำให้เกิดการระบาดอย่างต่อเนื่อง ปี คศ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด เกิดการระบาดที่อิตาลี ทำให้ประชากรสองในสามของประเทศเสียชีวิตไป คศ หนึ่งพันสี่ร้อย เกิดการระบาดที่กรุงลอนดอน มีคนตายไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประชากรในกรุงลอนดอนจาก สี่แสนห้าหมื่น คน เหลือเพียง หกหมื่น คน และการระบาดยังต่อเนื่องจนถึงศตวรรษที่ สิบเจ็ด การระบาดในช่วงนี้มีคนเสียชีวิตไปทั้งหมด ยี่สิบห้า ล้านคน ช่วงที่สาม ซึ่งเป็นการระบาดครั้งสุดท้าย เริ่มขึ้นที่ยูนนาน ประเทศจีน ใน คศ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า มีการระบาดไปทั่วทุกทวีปทั่วโลก มีผู้เสียชีวิตในการระบาดครั้งนี้ราวๆ สิบสอง ล้านคน ซึ่งขณะนั้นยังไม่มีการค้นพบสาเหตุของโรค ต่อมาเชื้อได้แพร่เข้าสู่เมดิเตอร์เรเนียนในปี คศห้าร้อยแปดสิบแปด ปัจจุบันคือประเทศฝรั่งเศส นักวิจัยได้ประเมินว่ากาฬโรคในช่วงที่หนึ่งครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั่วโลกมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน ประชากรในยุโรปลดลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง คศห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง คศเจ็ดร้อย จนในปี คศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ นายแพทย์ชาวฝรั่งเศสก็ค้นพบแบคทีเรียที่เป็นตัวก่อให้เกิดกาฬโรค ผู้ที่เป็นโรคจะมีอาการในสามรูปแบบ คือ กาฬโรคปอด กาฬโรคต่อมน้ำเหลือง กาฬโรคเลือด ซึ่งทั้งสามชนิดนี้ทำให้ผู้ติดเชื้อเสียชีวิตได้ใน ห้าถึงหก วัน ในปัจจุบันกาฬโรคสามารถรักษาได้แล้วหากตรวจพบว่าติดเชื้อเร็ว